ສະບາຍດີຕອນແລງໆ ตอนนี้ PadubDin อยู่ที่บิ๊กซีนะ โอ้ ดีใจหลาย มื้อนี้ฝนตกแล้วเนาะ ขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดโมงสี่สิบสี่นาที หรือว่าเจ็ดโมงยังสิบห้านาทีเนาะทุกคน เมื่อกี้นี้ฝนตกอย่างแฮงแล้วก็ฟ้าลมไฟฟ้าดับเนาะ ตอนนี้ PadubDin อยู่ที่บ่อนจอดรถของห้างบิ๊กซี อยู่ที่ไอเต็กนครหลวงเวียงจันทน์นะ เรากำลังสิกลับเฮือน ว้า เมื่อกี้นี้ลมมาบักแฮงเนาะ ไฟฟ้าแถวนี้ดับหมด PadubDin เห็นป้ายบิ๊กซีก็จนว่าขาด จนว่าจีกขาดเนาะ เดี๋ยวจะเรา อ่า ขับรถกลับบ้านกันตอนนี้ เวลา หกโมง หกโมง เขาออกทางนี้มันบ่ได้แล้วนี่ เขาต้องวนนะ เออ เห็นบ่เปียกหมดเลยเนาะ ตอนนี้ ป้าหลังจากว่าฝนตกลงมาแล้ว หลังจากว่าฝนตกลงมาแล้วก็เฮ็ดให้อากาศเย็นตอนนี้ ในขณะนี้ก็ยังตกอยู่ เดี๋ยว PadubDin จะถ่ายวิดีโอขากลับเฮือนเด้อ ว่าจะเป็นจังไดเนาะ ก็ยังมีคนทยอยกลับมา อ่า ทยอยมาห้างอยู่เนาะ ห้างก็จะปิดประมาณเท่าไหร่ทุกคน สิบโมงเท่าไหร่เนาะ สิบโมง สิบสองโมงเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ก็หาก็จะเจ็ดโมงยังเนาะ ก็คนก็ยังมาย่างเลาะมากินข้าวกินน้ำกันอยู่ เดี๋ยวต้องออกทางนี้ จูจูจู ผู้ใดก็อยากจอดอยู่แต่สั้นลม <laughs> สั้นเทิงยังมีวันจอดบ่ได้อึดเนาะ PadubDin มานั่งลิ่นอยู่ที่ห้างมันแอร์เย็นเนาะ มาตากแอร์ พอดีว่าตอนประมาณ ประมาณช่วงหกโมงนี่แหละเนาะ ฝนตกลงมาน่ะ ก็หลังจากฝนบ่ได้ตกลงมาโดนโดนโดนเนาะ อ่า แป๊บหนึงเด้อ รถติดหน่อย เดี๋ยว PadubDin จะถ่ายบรรยากาศในช่วงตอนกลางคืนที่นครหลวงเวียงจันทน์ในมื้อฝนตกออกไปให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะ มื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อวันที่ อ่า สามเนาะ วันที่สามพฤษภาปีสองพันยี่สิบสี่เด้อ ตอนแลงตอนค่ำเลยเนาะ วันที่สามเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ มื้อนี้นั้นเป็นมื้อวันศุกร์บ่ฮะ แม่นแหละเนาะ มื้อนี้นั้นเป็นมื้อวันศุกร์เด้ แนวใดเนาะนี่ ขาออกนี่ ຜູ້ໃດກໍບໍ່ຢາກຂຶ້ນໄປຈອດຢູ່ທາງເທິງ ບ່ອນที่PadubDinຂັບລົດລົງມາເມື່ອກີ້ນີ້ ບ່ອນຈອດລົດວ່າງເປົ່ານະ ແຕ່ວ່າທາງລຸ່ມที่เต็ม ทางออกนี่มันออกไปทางนี้ได้ปะ เราจะลอง ออกไปทางไหน โอ้ เห็นบ่รถฝนตกแล้ว เอ้า อันนี้มันทางมา นี่มันทางเข้ามาด้วยนี่ บ่แม่นทางออกได้นี่ ลืมเปิดฝารถ โอ้ นี่ก็คือบรรยากาศในฝนตก เกือบจะเป็นเวลาหนึ่งเดือนที่ฝนบ่ได้ตกนะ ว้าว โถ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  ความร้อนในที่สุดฝนก็ตกเนาะ ในที่สุดฝนก็ตก ทุกคนเอ้ย บรรยากาศในมื้อฝนตก อ้าว เห็นบ่ ป้ายอันบิ๊กซี่จนขาด เห็นบ่ ป้ายใหญ่ของบิ๊กซี่จนขาดเนี่ย ฟ้าลมแห้งแห้งเมื่อกี้นี่ ขาดแบบนี้เลย <laughs> โอ้นี่ เป็นป้ายเป็นอย่างก็ล่มหมดเลยนี่ โอ้ เดี๋ยวจะลองขับรถกลับเฮือนแล้วถ่ายบรรยากาศในตอนกลางคืนให้ทุกคนได้เบิ่งกัน แนวใดแนวใด โอ้ ไฟฟ้าดับอ่ะ ไฟหนทางบ่มีเลยตอนนี้ เมื่อกี้นี้ก็ไฟฟ้าดับเนาะตอนอยู่ในห้าง ดับหน่อยนึงแล้วก็มา โอ้ ไฟดับได้นี่ บ่ได้ดับนะ แต่ไฟหนทางคือบ่ บ่ บ่หุงเนาะ ถนนกำแพงเมือง ดีใจเด้ ฝนตก มืดตึ๊บเลยบัดนี้ ໄຟຫົນທາງດັບເນາະທຸກຄົນ ມືດເລີຍ ຮູ້ສຶກວ່າພາຍຸເຂົ້າໄດ໋ ຫຼັງຈາກທີ່ມັນໄດ້ຕົກນີ້ ຕາມເບິ່ງໃນພະຍາກອນໃນມືຖືນະ ຮູ້ສຶກວ່າຈະຕົກໄປຫຼາຍມື້ແລ້ວໄດ໋ນີ້ ພາຍຸເຂົ້າ ອ່າ ອາກາດຂ້າງນອກເປັນຈັ່ງໃດ ລອງເບິ່ງນະ ໂອ້ ອາກາດຂ້າງນອກກໍເຢັນຢູ່ເດ້ ເຢັນເຢັນເຢັນແລ້ວບັດນີ້ ໄຟແດງທາດຫຼວງນະ ຄົນກໍໜ້າຈະກັບບ້ານກັບເຮືອນກັນໄປໜ້າຈະໝົດແລ້ວທີ່ບໍ່ເນາະ ກ່ອນທີ່ຝົນຈະຕົກລົງມານະ ເພາະຝົນຕົກປະມານຈັກຫົກໂມງນະ ມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນສຸກແດ່ຄົນກໍໜ້າຈະ ອ່າ ເລີກວຽກເລີກການ ໜ້າຈະໄວຢູ່ ໜ້າຈະເລີກໄວຢູ່ ຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍແລ້ວເນາະ PadubDin ຈະບໍ່ໄດ້ຕັດເລີຍ ຈະປ່ອຍຍາວໄປແບບນີ້ເນາະ ຈະຂັບລົດຍາວໄປ ຈະບໍ່ໄດ້ຕັດເລີຍ ຈະຖ່າຍຍາວເອົາລົງເລີຍເນາະ ຊຸ່ມເຢັນຂະໜາດເລີຍ ເຮົາโค้งมาทางธาตุหลวงตอนนี้ ว้าลม ใบไม้อย่างเต็มหนทางเลย พายุเข้านะ พายุฤดูร้อน ธาตุหลวง ອາກາດຮ້ອນຫຼາຍກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ແບບ ອ່າ ການເຮັດວຽກອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ມີປະສິດທິພາບອ່ະ ທຸກຄົນເປັນຄືກັນບໍ່ ເປັນຄືກັບ PadubDin ບໍ່ ອາກາດຮ້ອນຕັ້ງແຕ່ຫຼັງປີໃໝ່ມາແລ້ວເນາະ ເຮັດວຽກກໍບໍ່ເປັນວຽກບໍ່ເປັນການນະ ແຕ່ລະມື້ກໍເຮັດວຽກໄດ້ວຽກນ້ອຍດຽວ ຫາແຕ່ບ່ອນຫຼົບ <laughs> ຄວາມຮ້ອນນະ ຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ຢາກເປີດແອແບບ ເພາະວ່າຕິດແອແຕ່ໜ່ວຍດຽວນະໃນເຮືອນນະ ເພາະຕອນກາງຄືນເຮົານອນເຮົາກໍເປີດແອຢູ່ແລ້ວສິນະ ແລ້ວຕອນສວຍກໍໄປເປີດຢູ່ ກໍບໍ່ຢາກເປີດຕະຫຼອດ ยี่สิบสี่ ชั่วโมງເນາະ ເພາະຕອນສວຍກໍຕ້ອງຂັບລົດຫາບ່ອນຫຼົບຄວາມຮ້ອນເນາະ ໄປຫາບ່ອນຫັ້ນບ່ອນນີ້ ກໍຊິໄດ້ບ່ອນນັ່ງ ກໍຊິໄດ້ບ່ອນເຮັດວຽກ ກໍໄປນັ່ງເຮັດວຽກກໍບາງທີມັນຄົນຫຼາຍກໍບໍ່ຄ່ອຍມີສະມາທິເນາະ ກໍເຮັດວຽກກໍອາກາດຮ້ອນຈັ່ງໃດພຸ້ນນະ ເຮັດວຽກກໍອະໄລບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ວຽກໄດ້ການອີ່ຫຍັງ ກໍຝົນຕົກລົງມາແລ້ວນະ ກໍໜ້າຈະເຮັດໃຫ້ອາລົມດີຂຶ້ນ <laughs> ນີ້ບັນຍາກາດການສັນຈອນໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໃນຕອນກາງຄືນເນາະ ໃນມື້ຝົນຕົກ ອາກາດເຢັນແລ້ວຄິດວ່າຫຼາຍຄົນກໍໜ້າຈະອາລົມດີ ໜ້າຈະກັບເຮືອນກັບຊານກັນໄປແລ້ວ ຖະໜົນຫົນທາງກໍຮູ້ສຶກວ່າໂລ່ງສະບາຍ ທີ່ວ່າຊິໄປທາງປະຕູໄຊເນາະ ກໍເລີຍວ່າມາທາງນີ້ ແຕ່ກໍປ່ຽນໃຈອອກມາທາງນີ້ ນີ້ກໍໄປຮອດປະຕູໄຊເຊັ່ນດຽວກັນນີ້ ຖະໜົນໄກສອນພົມວິຫານ ກໍເທົ່ານີ້ໄດ້ທຸກຄົນ ສຳລັบวิดีโอนี้นะก็บ่ได้มีอย่างหลาย PadubDin ว่าจะถ่ายบรรยากาศฝนตกหนักๆแฮงๆให้หลายๆคนได้เบิ่งกัน สุดท้ายออกจากห้างออกมาแล้วว่าฝนแล้วว่าเซาแล้ว ยังมีแต่ผลงานของฝนเนาะ ก็คือความเปียกซุ่มอยู่ทางด้านนอกนะ ซื้อไปนี่ก็เป็นประตูไซแล้ว แต่ว่าเราจะบ่ได้ซื้อไป คิดว่าฝนจะตกอย่างนะ ตอนฝนตอนฝนตกหันเฮาบ่ได้ออกมาเลย ฝนเซาเฮาจึงได้ออกมานะ คิดว่าจะตกอยู่ดนนะ คือว่าจะถ่ายบรรยากาศฝนตกให้หลายๆคนได้เบิ่งกัน ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ไปพบกันวิดีโอต่อไปเนาะ กับวิดีโอนี้ก็บ่ได้มีอย่างหลายดังที่ได้เว้ามาเนาะ ก็ออกจากห้างมาแล้วก็ถ่ายยาวมาซื่อๆเนาะ ก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ สบายดี.